Are you ready?
สวัสดีแฟนๆ Excavator Thailand ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ บริษัทบางกอก KOMATSU เซลสาขาจังหวัดชลบุรีนะครับ มางาน KOMATSU เช็คอินจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็คือ มีมินิโรดโชว์เนาะคือโชว์เครื่องจักรกลนะครับของ KOMATSU ที่มีจำหน่ายนะครับ โดยเฉพาะสาขาชลบุรีเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมีรุ่นอะไรมาโชว์บ้างนะครับ เดี๋ยวไปไล่กันทีละรุ่นเลย เริ่มจาก พี ซี สามสิบ เอ็ม อาร์ สาม คันนี้ก่อนนะครับ จะเป็นขนาดสามตันนะครับ เป็นรถขนาดสามตัน ซึ่งจัดโปรโมชั่นอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับผม สเปคเบื้องต้นนะครับ น้ำหนักคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็คืออยู่ที่ สามจุดสองห้า ตันนะครับ แล้วก็ กำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหก แรงม้านะครับ ที่เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที ขนาดบุ้งกี่เนี่ยนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ลูกบาศก์เมตรครับ โดยประมาณนะครับ นี่ครับ ข้อดีของเขาก็คือที่ที่ผมเคยแจ้งนะครับ ตัว ตัวเนี้ยนะครับจะเป็น ห้องเก๋งนะครับ แบบพับหัวขึ้นมาได้นะครับ เพื่อทำการ service ใต้ รถนะครับนะช่วยให้ความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เวลาเวลา service รถ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเขานะครับ แล้วก็สะดวกสบายกระทัดรัดนะครับ พร้อม ออกงานได้ทุกพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะงานพวกไซต์ก่อสร้าง งานหมู่บ้านนะครับนะวางท่อประปาอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งสวนผลไม้เนี่ยนะครับในในโซนทุกๆภาคเลยก็ว่าได้นะครับ ของประเทศไทย นะครับ ที่กำลังฮิตเนี่ยไซส์ไซส์สามตันตัวนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับไปเดี๋ยวเราไปดูรุ่นถัดไปกันเลยครับ นะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น พี ซี สี่สิบห้า เอ็ม อาร์ สาม ครับที่ โปรโมชั่นเด็ดๆในตอนนี้เลยนะครับ ที่เจ๋งๆเลยนะท่านผู้ชมก็คือตอนนี้โปรโมชั่นนี้เขายังอยู่นะครับ ก็คือมี อ่า Quick Coupler นะครับ มามากับตัวรถก็คือแถมให้เราเลย นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับตอนนี้ นะครับมี Quick Coupler มาให้นะครับ ขนาดอยู่ที่ สี่จุดแปด ตันนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ KOMATSU สามสิบแปดจุดสอง แรงม้า ก็คือเป็นไซส์ขนาด ห้า ตันนี่แหละท่านผู้ชม นี่ครับ สี่สิบห้า แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ห้องเก๋งเนี่ยก็คือ พับได้นะครับ เพื่อเปิดเปิดเปิดขึ้นมานะครับ เพื่อทำการ service นะครับภายภายใต้ห้องเก๋งนะครับ เกี่ยวกับพวกชุดแพชุดสายไฮดรอลิกต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นไซส์ก็คือไซส์ห้าตันนะครับ ในท้องตลาดทั่วไปเลย นะครับ อันนี้หนึ่งรุ่น นะครับ เดี๋ยวมาทางด้านนี้กันครับท่านผู้ชม นี่ครับก็คือหนึ่งรุ่นที่ยังจำหน่ายนะครับอยู่ใน บ้านเรานะครับ ก็เป็นชายกลางเนาะแต่ยังไม่ถึงขนาดใหญ่นะครับ ก็คือ พี ซี เจ็ดสิบ นะครับรุ่น แปด แล้วก็เขาจะมาพร้อมกับ ลาย piping ให้ให้เราแล้วก็ อัปเดตล่าสุดของตอนนี้เนี่ยก็คือ จะ ทำการอัปเกรดนะครับไฟเนี่ยเป็นจากเมื่อก่อนเนี่ยเป็นฮาโลเจนนะครับ ในตอนนี้เขาก็อัพเป็นตัว แอล อี ดี ให้ให้เราหมดแล้ว เนาะ นะครับ พิกัดอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ตันนะครับ ก็เป็นไซส์กระทัดรัดในไซต์งานก่อสร้างแล้วก็นี่ครับพวกหมู่บ้านโครงการพวกนี้ครับ อันนี้คือใช้ได้เลย นะครับนี่ครับรอบคันก็เดี๋ยวเออมาดูโซนเครื่องยนต์พอดีท่านผู้ชมเคยถ่ายมาตั้งนานนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่เคย เห็นนะครับของขออนุญาตนะครับ เรายังไม่เคย เห็นนะครับในในส่วนของชุด เครื่องยนต์ด้านในนะครับ ว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับ ชุดแบตเตอรี่นะครับ ให้เราแล้วก็ หม้อน้ำนะครับ มาแผง oil แผงอินเตอร์อยู่นี่หมดเลยนะครับ แล้วก็ จุดนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ นะครับอยู่ แล้วก็ ส่วนท้ายเป็น counterweight แบบ ฝาเปิดได้ตัว counterweight จะอยู่ด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับ counterweight นะครับเป็นฝาเปิดไว้สำหรับ service นะครับ ก็บำรุงรักษาง่ายครับตัวนี้ แล้วก็ นี่พี่ชาติแกใช้รุ่นนี้อยู่พี่ชาติเจริญทรัพย์ เนี่ยใช้ตัวนี้อยู่แต่เป็นรุ่นก่อนหน้านะครับ นี่เขาจะเป็นชุดแล้วก็ ตัวนี้ครับ สุดหล่อครับ เคยไป ลงหน้างานที่บ้านผมมาแล้วนะที่จังหวัดตราดนะครับ ก็คือ ต้อง เข้าใจก่อนว่า พี ซี สองสองห้า แอล ซี เนี่ยก็คือ รุ่นอัปเกรดมาจาก สองหนึ่งศูนย์ ซึ่งนะครับเขาจะเหมาะในเรื่องของ การตักอุ้มนะครับ จึงทำให้ ทำบุ้งกี่เนี่ยมาเป็น หนึ่งจุดสาม คิว นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดช่วงล่างเนี่ยก็คือจะเป็น roller ทั้งหมด เก้า ลูกนะครับ แค carrier สอง ลูก แล้วก็ช่วงล่าง แอล ซี เนี่ยก็คือมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็รองรับการทำงานการตักเยอะๆนะครับ แล้วไม่กระดก แล้วก็จากผู้ที่เคยใช้งานมาแล้วนะครับ หลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผมเองแล้วก็ผู้ใช้งานอื่นๆเนี่ยที่เขาถ่ายแล้วลงรีวิวใน TikTok เนี่ยบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ารถคันนี้พละกำลังสูงนะครับในในในเรื่องของแรงขุดเนี่ยก็คือยอดเยี่ยมแล้วก็ใช้ได้เลยครับนะในเรื่องของพละกำลังไม่ผิดหวังครับสองสองห้าแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แรงนะครับราคาเปิดมาเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาทเท่านั้นเองท่านผู้ชมนะครับในในส่วนของ พี ซี สองสองห้า แอล ซี นะครับสองหนึ่งศูนย์รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นยอดฮิตเหมือนกันครับ เป็นยอดฮิตนะครับนะใช้ได้ทุกงานครับ ที่เป็นต้องใช้ได้ทุกงานในที่นี้หมายความว่าต้องเป็นงานที่เหมาะกับเขานะครับที่เป็นงานเหมาะกับรถใหญ่นะครับบางทีเนี่ยเอาไปแล้วถ้าเป็นใช้ในงานที่ ไม่ไม่ตรง กับกับกำลังรถแรงรถเนี่ยมันมันก็จะเกิดการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตันนะครับนะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้าที่ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับปุ้งกี่ที่แถมมาให้จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ คิวนะครับหรือ หนึ่งจุดศูนย์ ลูกบาศก์เมตรนะเครื่องยนต์ เอส เอ เอ หก ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด อี หนึ่ง นะยังเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับในปริมาณนี้นะครับก็คือ สองหนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งทีมงานที่รู้จักกันนะตอนนี้ออกมาสองคันแล้วนะครับก็คือสวนนงนุชจันทบุรีนะครับทีมงานคุณก๊อตนะครับก็ออกตัวนี้ไปแหละไปใช้ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ นะครับผมก็อยากจะไปถ่ายบ่อยอยู่แต่ยังไม่มีโอกาสเนาะยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปช่วงนี้นะครับเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนไปถมดินอยู่ในสวนทุเรียนนะครับตักตักดินจากสระขึ้นมาเกลี่ยถมปรับพื้นที่สวนทุเรียนก็อันนี้เอาเข้ามาประจำการแล้วสองคันนะครับจากที่ผมเคยไปเนี่ยมีคันแรกแต่ว่าคันที่สองเนี่ยเขาเลือกเป็นอ่ารถที่เป็นอ่า used excavator นะครับก็คือรถมือสองมาก็ยังถือว่าสมรรถนะดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับแล้วก็นี่ครับงานโยธาและก็งานก่อสร้างนะครับเหมาะเหม่งเลยครับก็คือ พี ซี สองร้อย ซี อี นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหม่ สี่ สูบนะครับต้องบอกให้ท่านผู้ชมได้ฟังในเรื่องของคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูช่องผมนะครับในเรื่องในเรื่องของการรีวิวนะครับแล้วก็ขนาดสเปคเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ เอส เอ เอ สี่ ดี นะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ด อี หนึ่ง ซึ่งจะต่างกับตัว สองหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ สองหนึ่งศูนย์เนี่ยหกสูบเขาจะเป็น เอส เอ เอ หก ดี นะครับนะตัวนี้จะเป็น เอส เอ เอ สี่ ดี ก็คือเป็นรถ ยี่สิบ ตันนะครับขนาด สี่ สูบนะครับถามว่าประหยัดน้ำมันนะครับนะกับความต้องการเนี่ยมากน้อยขนาดไหนผมบอกเลยนะครับว่าขึ้นอยู่กับคนขับครับขึ้นอยู่กับทักษะการใช้งานครับนะว่า มีการใช้งานนะครับถูกต้องนะครับตามที่ เราได้ ใช้ในหน้างานหรือไม่นะครับ แล้วก็กำลัง รถนะครับใช้อย่างไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจากที่ผมสอบถามทีมงานที่รู้จักกันเนี่ย เอาตัว สองหนึ่งศูนย์ ไปใช้เนี่ย ก็จะ ค่อนข้าง ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้ารู้จักขับอ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ คือท่านผู้ชมเนี่ย อ่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมถามคนใช้งานจริงมา ส่วนตัวผมเนี่ยเคยเคยได้แค่ลองนะครับ แต่แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ นะครับ เป็นน้องชายกลางที่ตอนนี้เขาได้ ทำการ อัปเกรดนะครับ ตัว กระบอก นะครับ นะมามาเป็น upside down นะครับในในปัจจุบันนี้หลักๆอ่ะตลาดของตัว พี ซี หนึ่งสามศูนย์ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ เนี่ยในเรื่องของกระบอก upside down เขาเนี่ยนะครับจะ อัปเกรดมางานแรกๆเลยนะก็คือช่วงงาน บ่อปลางานบ่อเลนนะครับ ที่นากุ้งนะครับหรือทำบ่อปลาไว้สำหรับกวาดเลนก็คือจะช่วยให้ ตัวขี้เลนเนี่ยไม่ไม่เข้าไป ทำให้ชุดซีลต่างๆเนี่ยสึกหรอนะครับ จึงทำการกลับกระบอกบุ้งกีมาด้วยระบบวิศวกรรมเนี่ย ที่คิดค้นและออกแบบมาทำให้สามารถ นะครับ นำสายไฮดรอลิกยิงน้ำมันเข้าจากแกน มาที่ตัวกระบอกตัวนี้เลยนะครับ โดยที่ มันจะไม่เหมือนกับคนที่เขาคิดค้นกันสมัยก่อนในการทำบ่อทรายเนาะคนที่บ่อทรายเนี่ย ยุคแรกๆเนี่ยเขาจะเอาตัวกระบอกบุ้งกีนะครับ มากลับด้านแบบนี้แหละ แต่ว่าชุดสายไฮดรอลิกเนี่ยก็ยังติด นะครับ ชุดเดิมมันก็เหมือนเอาของเดิมมากลับด้านแค่นั้นเองนะครับ มันก็เลยต้องทำให้เวลาใช้งานมาแล้วเนี่ยมันจะมีสายไฮดรอลิกระยงระยางอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ว่าตัวของ KOMATSU เนี่ยปัจจุบันนี้ก็คือ upside down มาพร้อมการออกแบบใหม่นะมีคนถามในคลิปนะไม่ว่าจะเป็นทางช่องใดๆก็แล้วแต่ทางช่องทางใดๆก็แล้วแต่ถามว่าแกนลักษณะแบบนี้จะแข็งแรงไหม ต้องบอกก่อนว่าแกนตัวเนี้ย นะครับ มีการออกแบบมาให้เป็นทางผ่านของ ไฮดรอลิกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแกนเนี่ยจะเป็นรูนะครับ เป็นรางยาวและ นะครับนะคนหลายคนเนี่ยกลัวว่าจะไม่ทนจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ความแข็งแรงคงทนเท่าเดิม เพราะว่าตัวแกนตัวนี้นะครับนะมีผ่านการชุบแข็งแล้วก็อัปเกรดมานะครับทำให้มีความแข็งแรงเท่ากับตัว หนึ่งสามศูนย์ นะครับ รุ่นที่ นะเป็นรุ่นปกติทั่วไปเลย เพราะฉะนั้น มั่นใจได้ครับหายห่วงครับ เพราะตอนนี้ผ่านการใช้งานจริง เสียเสียแปด นะครับได้ทวีทรัพย์ออกไปใช้งานแล้ว นะตอนนี้พอพี่ทินกับพี่ชาติแกไปถ่ายอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ นี่ครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าในเรื่องของการออกแบบแล้วนะครับ ส่วนบุ้งกีกับรูปทรงเนี่ยนะครับ ก็คือตอนนี้บุ้งกีเขาออกมาเนี่ยค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับ หนึ่งสามศูนย์ นะครับ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ แล้วก็ นะครับ ระบบส่งกำลังโดยระบบไฮดรอลิกเนี่ยนะครับตัวนี้เขาไม่ได้เปิดนะเปิดไม่ได้เปิดให้ดูก็ไม่เป็นไรก็นี่ครับ ใน งานโชว์นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็อ้ออีกหนึ่งรุ่น ที่มาโชว์นะครับยังไม่หมดท่านผู้ชมขออภัยก็คือ ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ อีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรถตักที่เหมาะกับ งานใน เขตจังหวัดชลบุรีแล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นพวก โรงโม่เนาะใช้ได้ โรงไม้ก็ใช้ได้ครับที่นี่ก็มีโรงไม้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าภาคอีสานเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าถือเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์แต่ว่า ตอนที่น้ำท่วมเชียงรายอ่ะ บริษัท บางกอก KOMATSU เซลแล้วก็บริษัท KOMATSU ที่เป็นโรงประกอบที่อมตะนครเนี่ยได้ส่งรถไปช่วยน้ำท่วมเชียงรายเนี่ย ก็จะส่งเจ้ารถตักเนี่ยไปด้วยนะครับแต่จำไม่ได้นะครับแต่ว่ารุ่นที่ส่งไปเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น ดับเบิลยู เอ สองร้อย นะแต่ตัวสามแปดศูนย์เนี่ยต้องย้อนกลับไปดูนะครับว่าไม่แน่ใจว่าส่งไปด้วยหรือเปล่า นะครับแต่ว่า ตัวเนี้ย ต้องให้บอกตรงๆว่ายังไม่เคยสัมผัสนะครับแล้วก็ยังไม่เคยขึ้นไปขับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ใช้งานจริงเนาะถึงจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับสเปคเขานะอะไรต่างๆเพราะว่าผมเนี่ยก็ยังไม่ได้สายเครื่องจักรกลหนักแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือผมทำในส่วนของ excavator หรือว่ารถขุด นะครับในส่วนเครื่องจักรกลอื่นๆเนี่ยก็พอมีความรู้บ้างนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ ท่านผู้ชม ที่ดูแล้วถูกใจนะครับก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Excavator Thailand ด้วยนะครับแล้วก็อ้อ อีกสองรุ่นครับที่อ่าเป็น รุ่นยอดฮิตนะครับใน ลักษณะ งานของหน้างานในแถบจังหวัดชลบุรีและภาคตะวันออกนี่ครับ ที่ที่โรงงานจะขาดไม่ได้เลยก็คือโฟล์คลิฟต์นะครับในในส่วนนี้ก็คือจะเป็นรุ่น เอฟ บี ยี่สิบห้า นะครับ เป็นรถโฟล์คลิฟต์ที่ใช้ในงานโรงงานต่างๆนะครับไว้สำหรับยกของยกพาเลทยก อะไรสารพัดนะครับจริงๆ นะครับผมก็เคยขับแล้วนะครับของโฟล์คลิฟต์ KOMATSU สมัยที่ทำงานโรงงานนะเคยลองขับแล้วนะแต่ว่า อันนั้นเนี่ยจะจะเป็น รุ่นที่ยังไม่ไม่ยังไม่ปัจจุบันเท่ารุ่นนี้นะครับก็บอกว่าขับง่าย นะครับขับง่ายมากๆแล้วก็สนุกสนุกจริงๆครับนะในในในช่วงนั้นเรื่องของการทำงาน นะครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม มา เดี๋ยว อี พี หน้าครับ เราจะพาไปขยับจับลองเล่น กันอีกสักนิดนึงนะครับก็คือ เจ้า พี ซี สองสองห้า แอล ซี นะครับรุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ นะครับนะจะไปลองอีกสักรอบนึง นะครับเพราะว่าตอนที่ไปตราดเนี่ยผมผมค่อนข้าง ที่จะ ตอนนั้นเนี่ยก็คือรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจในเรื่องของสภาวะอากาศครับนะส่วนในเรื่องของเครื่องจักรเนี่ยเต็มร้อยครับแต่ว่าสภาวะอากาศตอนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เป็นใจเอาซะเลยนะครับเนื่องจากน้ำท่วมเจอน้ำท่วมเจอมรสุมนะครับทำให้ งานที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร นะครับแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีนะครับจนสุดท้ายเนี่ยสามารถส่งรถ นะครับมากับบริษัทได้แต่ว่า ในแผนที่วางไว้เนี่ยก็คือ ไม่เป็นไปตามแผนเลยครับ นะงานที่ผมใช้เนี่ยก็เลยต้องจำเป็นต้องหาหน้างานเพื่อ มาแทนนะครับนะแล้วก็สามารถทำงานได้แล้วก็สามารถถ่ายแล้วก็รีวิวรถได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะพาไป ลองอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับ พี ซี สองสองห้า แอล ซี รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ ไปลองขยับลองจับอีกสักนิดนึงนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับผมโอเคครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ